ด้วยความคิดคำพูดและการกระทำ ขอให้ทุกท่านได้พบเจอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งพระองค์ใดในอนาคต ได้ฟังธรรมของพระองค์และเข้าถึงธรรมของพระองค์ได้อย่างง่ายดาย แบบสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญา คือปฏิบัติธรรมสะดวกแล้วก็รู้เห็นธรรมได้ไว ความปรารถนาใดๆที่เป็นบุญเป็นกุศลก็ขอให้พลันสำเร็จสำเร็จสำเร็จได้โดยง่าย ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานจงทุกท่านทุกประการเทอญ ตั้งใจรับพรเป็นภาษาบาลีสืบต่อไปนะ
นะเดี๋ยวก็จะ
สัพพิ
ให้พรฮะ
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมันภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวันทนาสิ สเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง พลัง เรียบร้อยแล้วขอเรียนเชิญท่านผู้ปฏิบัติธรรมประทานอาหารด้วยกันก่อนเป็นมื้อ ไม่ใช่มื้อสุดท้ายเนาะอีกมื้อหนึ่งนะไปรับประทานอาหารร่วมกันอีกหนึ่งมื้อที่ เดิมนั่นแหละที่เรารับประทานอาหาร ส่วนญาติโยมที่มา เที่ยวชมมากราบนมัสการพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ก็ เรียนเชิญตามสะดวกนะ ถ้าใคร อยากจะ ทานข้าวร่วมกันที่วัดนะก็10 โมงนะก็เดินไปที่โรงทานนะญาติโยมก็สามารถไปทานข้าวด้วยกันได้ฟรีๆทางวัดก็จัดเตรียมเอาไว้ให้นะ ขออนุโมทนาทุกท่านจ้ะ
ครับก็ รับศีลรับพรกันไปแล้ว นะครับ รับศีลรับพรกันโดยพอประมาณ อ้าว ลืมกล้วยนะ